ตรึบนะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเช่นเคย ใช้คำว่า อีซ้าย Studio เราอยู่กับช่วงจะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อนนะ มาดูกันครับหลังจากที่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทัพผีแดงครับโดยเฉพาะ ผู้รักษาประตูนะ <laughs> ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยเก็บสามคะแนนได้ก็จริงครับในนัดที่เจอกับอีฟสมิธที่ผ่านมาแต่หลังจากจบเกมเนี่ยต้องใช้คำว่ามีเอฟเฟกต์มากมายครับและหนึ่งในนั้นก็คือเป็นที่เล่าขานแล้วก็แทบจะพูดกันทุกสำนักเลยก็ว่าได้นั่นก็คือฟอร์มการเล่นของผู้รักษาประตูค่าตัวสุดโหดอย่างทางโอนาน่าครับว่าคือปัญหาของโอนาน่าเองนี่ต้องใช้คำว่ามันค่อนข้างเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นสภาพจิตใจ ฟอร์มการเล่นหรือแม้กระทั่งเขาเรียกว่าการตัดสินใจในจังหวะต่างๆนี่มันผิดพลาดไปหมดครับแล้วก็สองความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเจอกับทางอีฟสวิตเนี่ยก็ส่งผลแน่นอนครับเพราะว่าหลังจากจบเกมเองทางรูเบนอโมริมหรือแม้กระทั่งทีมงานเองก็ได้มีการออกใช้คำว่าตอบสื่อแหละแต่เพียงว่ารูเบนอโมริมก็ยังแบบแบ่งรับแบ่งสู้ครับเพราะว่าหลังจากจบเองเนี่ยรายงานตามมาเนี่ยมหาศาลไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆเกี่ยวกับการหาผู้รักษาผู้รักษาประตูใหม่ซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้นขายทางโอนาน่าแต่การจะหาผู้รักษาประตูเข้ามาเพิ่มเติมก็มีสิทธิ์ครับเพราะว่าทางบายินเดียเองก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บบ่อยแล้วก็ไม่สามารถลงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในช่วงตลาดซื้อขายใหญ่เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าแปดผู้รักษาประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคย และมีข่าวเคยในที่นี้เนี่ยมีการเสนอชื่อ <laughs> มีการเสนอซื้อเกิดขึ้นจริงแล้วก็มีข่าวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีใครกันบ้างและคนไหนถูกใจถ้ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างด้วยนะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเช่นเคยนะครับคราวนี้เราเอากันที่คนแรกเลยครับถ้า ต้องหาผู้รักษาประตูมาช่วยของทางอังเดโอนาน่าคนแรกที่เป็นข่าวเลยเนี่ยเอาจริงๆไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือทางเคเกอร์โคเบลเคเกอร์โคเบลเองนี่เป็นผู้รักษาประตูของทางโบรุเซียดอร์ทมุนด์ซึ่ง ของทาง Independent นะครับรายงานเลยครับว่าโคเบลเองนี่มีสโมสรยักษ์ใหญ่ในอังกฤษเนี่ยติดต่อที่จะซื้อค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นทางเชลซีนิวคาสเซิลหรือแม้กระทั่งทางอ่าอ่าไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเพราะไบรตันเนี่ยโอกาสที่ผู้รักษาประตูจะย้ายก็มีครับเพราะว่าทางฟาบูเคนเองนี่ก็เนื้อหอมขึ้นมาเหมือนกันครับเลยกลายเป็นว่าทางโคเบลเองเนี่ยย้ายไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผลงานโดยรวมค่อนข้างดีครับและเป็นผู้รักษาประตูที่อายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นเองจุดเด่นของโคเบลเองที่เล่นในบุนเดสลีกาได้ค่อนข้างดีนั่นคือการรับลูกกลางอากาศและเป็นผู้รักษาประตูที่เอาจริงๆนะเป็นผู้รักษาประตูที่มีคุณสมบัติค่อนข้างครบเครื่องแต่มันไม่ได้เด่นมากเล่นลูกได้เท้าได้เซตบอลต้นได้ลูกกลางอากาศดีการเข้าปะทะดีก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตู อีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่ที่ช่วยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้สามารถเข้าสู่รอบเขาเรียกว่ารอบน็อกเอาท์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยก็ว่าได้ครับโคเบลเองก็ถือว่าเนื้อหอมนี่คือคือตัวเลือกแรกเลยที่ที่ณเวลานี้ครับว่า Independent เขารายงานชัดเจนครับว่าเชลซีกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจเป็นอย่างแรงยูไนเต็ดสนใจเนี่ยโอเคครับแต่เชลซีเนี่ยสนใจเนี่ยไม่แปลกนะเพราะว่าผู้รักษาประตูเชลซีเนี่ยอาการหนักพอๆกันครับคราวนี้ข้ามไปที่คนที่สองครับคนที่สองเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามแต่ถ้าติดตามจริงๆจะบอกเลยว่าไอ้หนูคนนี้นะของดีนะนั่นคือเซเน่เลมเมนครับเซเน่เลมเมนเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูชาวเบลเยียม พอพูดถึงเบลเยียมเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะนึกถึงติโมกูตัวนี่แหละถูกเลยครับเลมแมนนี่จะบอกว่ากูตัว สองจุดศูนย์ ก็ไม่ขนาดนั้นครับแต่ในทีมชาติเองตัวที่จะขึ้นมาแทนกูตัวก็คือตัวนี้แหละครับเซเน่เลมแมนซึ่งเลมแมนเองเนี่ยอายุเพิ่ง ยี่สิบสอง แต่เขามีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ และ ความกว้างของแขนนี่ต้องใช้คำว่าอย่างที่เห็นในภาพครับยืนนี่ชิดคานไม่ต้องห่วงเลือกลูกกลางอากาศนี่ถือว่าเป็นผู้รักษาประตู character ยุค สองพันสิบ คือสายแขนยาวขายาวล้มตัวดีลูกกลางอากาศได้แล้วก็ physical เองเนี่ยพอมันเป็นผู้รักษาประตูรุ่นใหม่พอเวลาเราไปพูดถึงพวกแบบอากูตัววันเดอร์ซา พวกแบบเซตที่ที่เป็นสายผู้รักษาประตูเก้งก้างเนี่ยเขาจะบางๆแต่เลมแมนเนี่ยหนาขึ้นและอายุเพิ่ง ยี่สิบสอง เราต้องยอมรับเลยครับว่าเลมแมนเองเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ย คือเคยติดต่อที่จะซื้อมาแล้วตอนนั้นอ่ะอัลเวิร์บเนี่ยต้องการค่าตัวแค่ประมาณ สิบ ล้านยูโรเท่านั้นถือว่าราคาถูกมากครับเลมแมนทุกวันนี้นะอยู่กับทาง Royal Antwerp ในเบลเยียมผลงานค่อนข้างดีเลยนะต้องใช้คำว่าคนที่สองนี่นี่ดูดีเลยครับด้วย character อายุน้อยปั้นได้เล่นลูกกลางอากาศดีแต่อย่างที่บอกครับพอพอมาบอลอังกฤษเราก็ต้องมาดูอีกทีแหละว่าจะเป็นยังไงส่วนคนที่สามครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับอ่าเมื่อกี้เลมแมนไปแล้วคนที่สามเองคุณหน้าคุณตากันดีครับบลัสนะแฟบุเคนแฟบุเคนเองเป็นผู้รักษาประตูของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนซึ่งก็อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นครับว่าไบรตันเนี่ย มีข่าวว่าจะหาผู้รักษาประตูนั่นหมายความว่าทางแฟร์บุเคนเนี่ยโอกาสที่จะย้ายก็มีโอกาสครับเพราะอย่าลืมว่าแฟร์บุเคนเองเนี่ยเป็นที่จับตาของสโมสรโดยเฉพาะในอังกฤษเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับด้วย character ที่ดีกับบอลอังกฤษอายุเพิ่ง ยี่สิบสอง แล้วผลงานของทางแฟร์บุเคนในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าช่วยให้ไบรตันที่เป็นเกมเปิดเกมรุกเนี่ยอยู่ในร่องในรอยได้ในหลายๆนัดแล้วผลงานส่วนตัว รวมถึงรูปแบบการเล่นเนี่ยแฟร์บุคเคนเองเล่นลูกกับพื้นได้ดีเซตบอลหน้ากรอบเขตโทษนี่ไม่ต้องพูดถึงคือกลายเป็นว่าผู้รักษาประตูสมัยใหม่ที่มี character แบบค่อนข้างครบเครื่องเล่นด้วยเท้าได้กลางอากาศได้ออกมาตัดดีเนี่ยจะเป็นที่จับตาซึ่งทางแฟร์บุคเคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคว้ามาได้หรือเปล่าเพราะว่าพอยูไนเต็ดสนใจนั่นหมายความว่าทีมอื่นเนี่ยสนใจแน่นอนสำหรับทีมที่มีปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูอ่าถูกไหมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเอาทีมที่มีปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูในโซนหัวตารางเนี่ยเห็นเห็นเลยเขาถูกไหมเชลซีเนี่ยอยู่แล้วเชลซีนี่อยากได้ใครต้องได้ถ้าแข่งกับเชลซีแล้วเหนื่อยนะเอาจริงๆถ้าแข่งกับเชลซีก็เหนื่อยครับหรือแม้กระทั่งพวกนิวคาสเซิลเองที่ก็ต้องยอมรับว่านิกโป๊ปเองมันคือผู้รักษาประตูเวอร์ชั่นเก่าไม่สามารถเล่นบอลบิวได้หรือ character บอลสมัยใหม่อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยกับรูปแบบการเล่นขนาดนั้นก็ถือว่านิวคาสเซิลก็มาคั่วด้วยนะสำหรับทางแฟร์บุคเครนนะครับส่วนรายถัดไปคือยานโอบักนะ ชื่อนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเลยคือยานโอบักเนี่ยคือของดีได้คือดีแต่ปัญหาคือก่อนหน้านี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเคยติดต่อเพื่อจะซื้อทางยานโอบักตั้งแต่ก่อนที่จะได้โอนาน่าแต่ทางตาหมีครับแอตเลติโกมาดริดเองเนี่ย คือเขาเรียกว่าแนบค่าฉีกสัญญาไว้ตั้งหนึ่งร้อยสามล้านยูโรซึ่งโคตรเยอะกับผู้รักษาประตูถูกไหมแต่ตอนนี้ครับณเวลานี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยด้วยขนาดทีมที่เปลี่ยนไปจำอาอายุของยานโอบักที่มากขึ้นเพราะโอบักปีนี้สามสิบสองแล้วนะแต่ถามว่าผู้รักษาประตูสามสิบสองไม่ใช่ปัญหาครับเล่นได้สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบสบายสบายเลยคือถ้าผลงานดีเนี่ยอยู่ยันสี่สิบอีก เจ็ดแปด ปีสบายสบายเพราะล่าสุดเลยแอตเลติโกมาดริดเองอ่าเขาเรียกว่าเปิดราคาสงวนราคาเบ็ดเสร็จสำหรับยานโอบักอยู่ที่สามสิบล้านยูโรเท่านั้นครับเน้นย้ำว่าเท่านั้นครับต้องยอมรับเลยครับว่านี่คือผู้รักษาประตูที่ไม่ต้องปั้นไม่ต้องสงสัยคุณภาพนี่คืออย่าลืมว่านี่คือแชมป์ลาลิก้าโคปาเดเรหรือแม้กระทั่งแชมเปี้ยนลีกคือพูดง่ายๆว่านี่คือผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างครบเครื่องและมีประสบการณ์สูงถ้ายูไนเต็ดได้ตัวนี้ก็เอาจริงนะนี่ถือว่าแจ็คพอตเลยนะแจ็คพอตเลยครับถ้าได้ยานโอบักจริงๆแต่โอกาสก็ก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าถ้ายานโอบักเขาจะเลือกไปเขาน่าจะเลือกไปทีมที่ดีกว่านี้ใช้คำว่าอย่างเงี้ยยิ่งพูดยิ่งเจ็บใจนะยูไนเต็ดน่าต้องซื้อวัยรุ่นอะผมว่านะส่วนทลายถัดไปเนี่ยตัวนี้ตัวชอบผมเลยเอาจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่เอาจริงๆถ้าให้เลือกได้เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากที่สุดนั่นคือเจมส์แทฟฟอร์ดครับเจมส์แทฟฟอร์ดเองเนี่ย คือมันคือลูกหม้อของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะว่าเจ้าหนูคนนี้นี่ต้องใช้คำว่าอยู่กับทางทีมชาติอังกฤษได้แชมป์กับยูอังกฤษถูกไหมชุดเล็กแล้วก็ ผลงานค่อนข้างดีและในฤดูกาลนี้เนี่ยเจมส์แทฟฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทางเบอร์ลี่ซึ่ง อยู่ในแชมเปี้ยนชิพแล้วผลงานดีมากครับทำให้เบอร์ลี่ทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเสียประตูแค่เก้าลูกเท่านั้นนะถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดในแชมเปี้ยนชิพแล้วอย่าลืมครับคุณอยู่ในลีกที่แม่งยิงนัดฤดูกาลหนึ่งเกือบร้อยลูกแต่คุณเสียเก้าลูกเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีและที่สำคัญคือแท็ฟฟอร์ดเองเนี่ยมีความคุ้นเคยกับลักษณะการเล่นของบอลพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีการเข้าหนักจังหวะออกมาตัดจังหวะแรกดีรูปร่างอาจจะไม่สูงใหญ่หลายๆคนบอกว่าแท็ฟฟอร์ดทรงไหนให้คิดถึงโจฮาร์ทอยู่ประมาณจอร์แดนพิกฟอร์ด feel ประมาณนั้นครับคล้ายๆกันคือ character ฟุตบอลอังกฤษอารอนแรมเดลดีนแฮนเดอร์สันจะคล้ายๆกันแต่เจมส์แท็ฟฟอร์ดข้อเด่นของเขาคือเก่งตั้งแต่อายุยังน้อยพอเก่งตั้งแต่อายุอย่างน้อยเนี่ยประสบการณ์ปีนี้ยี่สิบสองล่าสุดเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลครับได้มีการเขาเรียกว่าติดต่อเพื่อจะซื้อเจมส์แท็ฟฟอร์ดจากทางเบอร์ลี่แต่ อยู่ที่เบอร์ลี่ครับเพราะว่าถ้าเบอร์ลี่เองสามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาได้เพราะว่าในแชมเปี้ยนชิพเบอร์ลี่ก็ยังอยู่โซนหัวตารางถ้าเบอร์ลี่เพย์ออฟแล้วเลื่อนชั้นขึ้นมาได้การขายเจมส์แท็ฟฟอร์ดแล้วไปสร้างทีมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับเบอร์ลี่เองเพราะแท็ฟฟอร์ดเองเนี่ยราคาน่าจะอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์ก็ถือว่าไม่น้อยและก็ไม่มากจนเกินไปถือว่าเป็นอีกตัวเลือกโดยส่วนตัวผมชอบนะผมว่าผู้รักษาประตูอังกฤษความเป็น character มันสูงมันอาจจะมีเฟ้อฟ้ามากครับแต่มันมันมันเหมาะกับลีกเข้าใจความหมายใช่ไหมมันเหมาะกับลีกเพราะว่าไอเด็กพวกนี้มันโตมากับลีกมันโตมากับการปะทะมันโตกับการเข้าชาร์จมันโตกับกับรูปแบบการเล่นของฟุตบอลอังกฤษมันก็จะมองผ่านเหมือนเราเอาพวกแบบผู้รักษาประตูจากสเปนมาจากเยอรมันมาอันนี้เหนื่อยกว่าจะปรับตัวกับลักษณะได้อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับอายุแค่ยี่สิบสองเท่านั้นนะส่วนรายต่อไปครับไม่พูดไม่ได้เลยถ้ามานี้ก็ดีใจโคตรๆนั่นคือหลวงพ่อเดดาวิส เด เค อาร์ ครับ เด เค อาร์ เนี่ยปัจจุบันอายุ เด เค อาร์ เนี่ยสามสิบสี่ ปีแต่อย่างที่จากอย่างที่แจ้งไว้ครับว่าสามสิบสี่ ปีไม่ใช่เหตุผลของทางผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูนี่ถ้ารักษาร่างกายดีๆเนี่ยสามารถเล่นได้ยันอายุ สี่สิบ เพราะ เด เค อาร์ เองเนี่ยต้องใช้คำว่าการออกจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ได้ออกด้วยเหตุผลว่า เด เค อาร์ ไม่ดี ออกด้วยเหตุผล เด เค อาร์ โชว์ฟอร์มห่วยมันไม่ใช่แต่เพียงว่า เด เค อาร์ เองเขาไม่ตรงสเปคกับทางอีริกเทนฮากแล้วสุดท้ายก็จากกันแบบไม่ happy ending ด้วยแต่ณเวลานี้เทนฮากไม่อยู่แล้วเป็นทางรูเบนอโมริมก็ต้องดูครับว่าถ้ารูเบนอโมริมเองไม่ได้ปิดกั้นจนเกินไปแล้วก็ เด เค อาร์ เองผลงานในฤดูกาลนี้กับทางม่วงมหากาฬอย่างฟิออเรนติน่าต้องพูดว่า ใช้คำว่าเทพเจ้าหงอคงได้เลยครับผลงานของ เด เค อาร์ ในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฟิออเรนติน่าสามารถลุ้นพื้นที่ยุโรปของทางอิตาลีได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใจความสำคัญของทางฟิออเรนติน่าเลยถ้า เด เค อาร์ สนใจการย้ายกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะ เด เค อาร์ ก็ทุกครั้งที่มีรายงานเนี่ย เด เค อาร์ จะติดโผแล้ว เด เค อาร์ เองเขาก็ไม่ปิดโอกาสนะเพราะอย่าลืมว่าสัญญากับฟิออเรนติน่ามันเป็นหนึ่งบวกซึ่งโอกาสที่จะฉีกสัญญาและมาหรือมาเป็นฟรีเอเจนต์ก็มีสูงครับโดยส่วนตัวตัวนี้ถ้ากลับมาได้จะยินดียิ่งนักเลยนะเพราะว่าดาวิด เด เค อาร์ มันคือที่รักของทัพสาวกปีศาจแดงอยู่แล้วครับแล้วผลงานเนี่ย เราไม่เคยค่อนขอดใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมเราไม่เคยค่อนขอดกับผลงานของดาวิด เด เค อาร์ แต่ผู้จัดการทีม ที่เราค่อนขอดแล้วเราก็ไล่ทิ้งไปแล้วนะ <laughs> มันไม่เอาแค่นั้นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำคัญที่น่าสนใจครับผมว่าถ้ามีใครกล้ากิ้งไปผมว่า เด เค อาร์ กลับนะเอาจริงตัวนี้เนี่ยโอ้โหได้เลยนะสามสิบสี่ ห้าอีก สี่ ห้า ปีเล่นให้กับสโมสรสบายสบายคือหลายคนบอกอาจจะอายุเยอะแหม มึงเซ็น เด เค อาร์ สามสิบสี่ ทุกวันนี้มึงเซ็นฟิลโจน <laughs> บอกเล่นเข้าใจความหมายไหมคือเนี่ยแหละผมถึงบอกว่าอยู่ที่มุมมองของผู้จัดการทีมเท่านั้นเลยครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็เอาจริงๆนี่คือเด็กเก่าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็จะบอกว่าเป็นข่าวมาสักพักก็คือมาเตโควาครับมาเตโควาเองเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นของทางโควาเองแต่โควาเองนี่คือเด็กปั้นของทางสโมสรเลยนะตั้งแต่ ต้องใช้คำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดันทางโควาขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบ แต่ด้วยความที่ว่าโอกาสที่จะได้ลงเล่นของโควาน้อยไปหน่อยโควาเองก็ได้ย้ายไปอยู่กับทางสปาร์ตาปาร์คในสัญญายืมตัวก่อนนะและโชว์ผลงานยอดเยี่ยมครับเน้นย้ำว่าโชว์ผลงานยอดเยี่ยมนี่เป็นอีกหนึ่งที่มาบอกออกจากผีได้ดีทุกคนไอ้ตายเหอะโรบินแล้วโควาเองก็โดนทางเลเวอร์คูเซ่นครับซื้อตัวไปและในฤดูกาลแรกโควาได้แชมป์บุนเดสลีกากับเลเวอร์คูเซ่นแต่ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าโควาเองเนี่ยอ่าเป็นเป็นเหมือนมือสองนะไปก็ไม่ใช่มือหนึ่งครับเพราะว่าเลเวอร์คูเซ่นเองเนี่ยมีทางตัวลูคัสฮาเดกี้อยู่ซึ่งโควาเองเห็นเป็นมือสองหลายๆคนบอกมือสองไม่ได้เล่นแต่อย่าลืมว่าฤดูกาลที่ได้แชมป์โควาเล่นถึงสิบเจ็ดนัดนะก็ถือว่าจำนวนเล่นนี่ราวๆเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแมตช์การแข่งขันในบอลถ้วยเลยครับก็ถือว่าน่าสนใจซึ่งโควาเองทุกวันนี้อายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นแล้วก็พอมันเป็นเด็กเก่าอ่ะการจะดึงกลับมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเออไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าโควาเองด้วยค่าเหนื่อยอ่าด้วยค่าเหนื่อยสัญญากับทางเลเวอร์คูเซ่นที่ยังเป็นมือสองอยู่การย้ายกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ที่ต้องใช้คำว่า น่าสนใจแล้วมันบ้านเกิดอะถูกไหมใครๆก็อยากกลับจุดกำเนิด feel ประมาณนั้นนะครับส่วนคนสุดท้ายท้ายที่สุดครับหลายๆคนบอกเฮ้ยพี่มันโอนาน่าตอนเด็กไม่ใช่ครับไซออนซูซูกิครับไซออนซูซูกิเนี่ยถ้าใครตามเนี่ยในช่วงปีใหม่เนี่ยไอ้ไซออนซูซูกิมีข่าวอันดับต้นๆเลยหลายๆคนก็พูดถึงว่าเฮ้ยพี่ไซออนซูซูกิเป็นยังไงแต่เพียงว่าคือไซออนซูซูกิเองด้วยด้วยด้วยฟอร์มการเล่นเองอาจจะไม่ถึงขั้นโดดเด่นเท่าไหร่เพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยไซออนซูซูกิอยู่กับปาม่าซึ่งปาม่าเองก็ยังรุ้นหนีตกชั้นกับทาง ฟุตบอลอิตาลีอยู่ซึ่งปัจจุบันเองไซออนซูซูกิเองต้องใช้คำว่า ด้วยด้วยด้วย character ครับแล้วพอมันเป็นทีมเล็กอ่ะเขาก็จะมีมีโอกาสที่โชว์ผลงานและถือว่าผลงานส่วนตัวดีมากนะผลงานส่วนตัวดีแต่ผลงานส่วนรวมของทางสโมสรไม่ดีมันจะย้อนแย้งกันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ไม่ไม่ใช่แปลกก็ต้องดูครับว่าทางไซออนซูซูกิถามว่าโอกาสที่จะเป็นไซออนซูซูกิก็ ผมว่าไม่น่าครับไม่น่าเพราะว่าไซออนซูซูกิเนี่ยมีข่าวแล้วก็ทางเอเจนต์ส่วนตัวเองก็ก็ออกมามาพูดชัดเจนครับว่าตัวไซออนเองก็ไม่ได้สนใจที่จะย้ายกลับมาทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทั้งหมดนี้ก็คือแปดตัวซึ่งความเป็นไปได้เนี่ยเอาจริงๆไหมถ้าถ้าถ้าเรามองถึงความเป็นไปได้จริงๆเนี่ยตัวที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากนั่นคือยานโอบักเพราะอะไรทำไมถึงติดตามยานโอบักรู้ไหมเพราะว่าเพราะยานโอบักเนี่ยถ้าเราจำกันได้ครับเมื่อช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์เสนอซื้อแล้วครับมีติดต่อกับยานโอบักเรียบร้อยนะแต่ยานโอบักบอกขอเล่นจนจบฤดูกาลก่อนอ่าอันนี้เขาเรียกว่าเปิดช่องนะอันนี้เขาเรียกว่าเปิดช่องนั่นหมายความว่าโอกาสที่หลังจากจบฤดูกาลของแอตเลติโกมาดริดการที่ยานโอบักจะออกไปหาเขาเรียกประสบการณ์ที่อื่นก็มีสิทธิ์ครับแต่มันอยู่ที่รูเบนอาโมริมด้วยเพราะว่าผู้จัดการสายติดของเราเน้นสร้างทีมถ้าสร้างทีมก็หลายคนแฟร์บุคเคนถูกไหมอ่าตัวตัว เซตเจมส์แท็บฟอร์ดอย่างเงี้ยก็น่าสนใจหรือแม้กระทั่งตัวโควาเองก็น่าสนใจเพราะเด็กพวกนี้อายุเพิ่งยี่สิบสอง ยี่สิบสามเท่านั้นเองครับคือปั้นยาวๆเออน่าจะอยู่ยาวกว่าโค้ชอ่ะ <laughs> ออกทรงดีนะนี่ก็คือทั้งหมดครับสำหรับใช้คำว่าจะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อนก็ต้องดูครับว่าคือหลังจากนี้เนี่ยคือฟอร์มการเล่นของโอนาน่าคือโอนาน่าในช่วงหลังถ้าเราติดตามกันจริงๆก็เราก็จะเห็นนะว่าโอนาน่าเองเนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยสำคัญแล้วก็พอสภาพจิตใจมันไม่ดีเนี่ยการตัดสินใจมันไม่ดีความผิดพลาดในหลายๆจังหวะมันมาแทบจะเอาจริงๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าไม่นับจังหวะแบบ รับบอลพลาดแล้วเขาซ้ำเนี่ย ที่เหลือเนี่ยมาจากเรื่องการตัดสินใจเลยออกช้าออกเร็วไปจะเข้าไม่เข้าจะออกไม่ออกจะรับไม่รับบอลกระดอนไม่ปัดปัดไม่ออกจะรับจะแตะคือคือมันมาจากเรื่องการตัดสินใจเลยก็ต้องดูครับว่าว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโอนาน่าเองจะสามารถจูนกลับมาได้หรือเปล่านะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและเจอกันอีกทีช่วงบรรยายสดครับสวัสดีครับผม แท็บฟอร์ดเนาะแท็บฟอร์ด